สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับคุณครูเจนนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเอง วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา เอ๊ะว่าแต่ในชีวิตประจำวันนักเรียนเนี่ยพบเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณครูนะคะคุณครูพบเจอปัญหาหลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเดินทาง มาโรงเรียนยังไงไม่ให้รถติด เพราะว่าคุณครูมาโรงเรียนเนี่ยคุณครูต้องตื่นแต่เช้ามากเพื่อจะมาโรงเรียนแต่เช้าเพื่อไม่ให้รถติดนั่นเองนะคะ นักเรียนล่ะคะมีปัญหาอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนลองนึกดูคะว่าในชีวิตประจำวันนักเรียนเนี่ยนักเรียนพบเจอปัญหาอะไรกันบ้าง และเราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไง อย่างแรกนะคะ คุณครูอยากรู้ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาอย่างง่ายเลย เรามาดูปัญหาต่างๆเจ็ดข้อที่คุณครูยกขึ้นมานะคะ มาดูว่าแต่ละปัญหาเราจะแก้ยังไง เราอยากรู้ขั้นตอนการเจียวไข่เจียวเนี่ย เราจะทำยังไง ไข่เจียวเนี่ยต้องทำยังไงเอ่ย นักเรียนลองคิดคิดในคิดในใจนักเรียนนะคะ ลองคิดตามคุณครูไปว่าขั้นตอนการเจียวไข่ของนักเรียนอ่ะมีอะไรบ้าง การเจียวไข่ของครูนะคะ อันดับแรกเลยคุณครูก็ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ตีให้ไข่เกิดฟูฟ่องนะคะ แล้วก็ ปรุงรสขั้นตอนต่อไปคุณครูก็ตั้งกระทะ เสร็จแล้วคุณครูก็ใส่น้ำมันลงไป ขั้นตอนต่อไปแล้วคุณครูก็เทไข่ลงไปในน้ำมันที่ร้อนนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านจนไข่สุก เสร็จแล้วก็ตักไข่ใส่ในจาน นี่คือขั้นตอนการเจียวไข่ของคุณครูนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะมีขั้นตอนการเจียวไข่นักเรียนยังไง เพราะบางคนอาจจะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปและแต่เทคนิคในการเจียวไข่ของแต่ละคนถูกต้องไหมคะ แล้วมาดูข้อสองกันนะคะ การต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นักเรียนลองคิดตามคุณครูไปทีละขั้นตอนนะคะ ว่านักเรียนมีขั้นตอนการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไงบ้าง อย่างคุณครูนะคะ คุณครูก็จะต้มใส่ถ้วยธรรมดาเลย คุณครูก็จะแกะบะหมี่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คุณครูก็จะแกะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยใส่ลงไปในถ้วย ขั้นตอนที่สองคุณครูก็จะเทน้ำร้อนเทลงไปในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขั้นตอนที่สามคุณครูก็จะนำจานหรืออะไรก็เป็นภาชนะที่มาสามารถปิดปิดปากถ้วยไว้เพื่อให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นสุกนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สี่คุณครูก็จะปรุงรสด้วยซอสน้ำจิ้มที่เขาให้มาในซองนั่นเอง ก็อันเสร็จสิ้นในการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคุณครูนั่นเองค่ะ แล้วขั้นตอนที่สามอ่าหัวข้อที่สามการต้มไข่ วิธีการต้มไข่ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไป วิธีการต้มไข่ของคุณครูนะคะ ง่ายๆเลยคุณครูก็ต้มน้ำให้เดือดขั้นตอนแรกคุณครูก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็นำไข่ลงไปต้ม อาจจะต้มสักสามถึงสี่นาทีเพื่อจะได้เป็นไข่แบบ ยางมะตูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูชอบกินไข่ยางมะตูมแต่เทคนิคของแต่ละคนก็จะมีแตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะใส่ น้ำส้มสายชูเข้าไปเพื่อให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวนั่นเอง ทุกคนมีขั้นตอนเทคนิคการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ ขั้นตอนอื่นๆนักเรียนก็ลองเอาไปใช้ลองเอาไปคิดดูนะคะว่ามันมีขั้นตอนการแก้ไขปัญหาอะไรยังไงบ้างนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะคือง่ายๆเลยคือการคิดอย่างมีเหตุมีผลมีขั้นตอนมีระบบระเบียบนั่นเองค่ะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาโดยนำหลักเกณฑ์เงื่อนไขมาพิจารณาโดยใช้เหตุผลหรือประสบการณ์นะคะมาอธิบายวิธีการแก้ไขปัญหาโดยคาดหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราคาดหวังไว้คือหนึ่งการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผลสองการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาโดยใช้ประสบการณ์นั่นเองนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะคะเรื่องเรามาล้างจานกันเถอะใบงานนี้ง่ายมากๆเลยนะคะคุณครูแค่ให้นักเรียนเนี่ยบอกและเรียงลำดับขั้นตอนการล้างจานว่าการล้างจานเนี่ยลำดับขั้นตอนมันมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงนะคะให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดและตกแต่งให้สวยงามนะดูตัวอย่างที่คุณครูขึ้นมาให้นะคะนักเรียนก็ทำแพลตฟอร์มแบบนี้เลยก็ลำดับที่หนึ่งอะไรบ้างลำดับที่สองลำดับที่สามจนลำดับสุดท้ายนะคะบอกวิธีการล้างจาน โดยนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะเพราะคุณครูจะได้ลงคะแนนให้ถูกต้องเนาะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่ตั้งใจดูคลิปคุณครูจนจบน่ารักมากๆเลยนะคะก็เราเจอกันในครั้งหน้าวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย